せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เหลือให้ท่านไว้เพียงเศษเถ้าธุลี บทที่สามสิบห้า ห้องพักของเหมยหลินถูกจัดอยู่ที่ตำหนักของแขกผู้มีเกียรติ มีหญิงรับใช้คอยให้การดูแลสองคน นางไม่เห็นตี้ถัง จึงค่อยนึกขึ้นได้ว่าตี้ถังคงอยู่ที่จิงเปย นางไม่พูดกับใคร นั่งเงียบๆอยู่แต่ในห้อง มีบางครั้งที่เปิดหน้าต่างดูทิวทัศน์ในสวน ไม่มีต้นเหมย ไม่มีหิมะ ซึ่งทำให้นางรู้สึกดี เย่ฉินนำยาถอนพิษมาให้นางดวงตาของเขาบวมแดง สีหน้าไม่ยินดี เขาโยนยาถอนพิษให้เหมยหลินโดยไม่พูดไม่จา จากนั้นหมุนตัวเดินกลับ เย่ฉิน ร้องไห้อีกแล้วหรือ เหมยหลินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้งแฝงความอ่อนระโหย เย่ฉินหยุดชะงัก หันกลับมาทื่อๆ เมื่อเห็นรอยยิ้มของนาง น้ำตาก็ไหลพรากอย่างควบคุมไม่ได้โถมเข้ากอดนางเอาไว้แล้วร้องไห้โฮ เหมยหลินเองก็แทบร้องไห้ตามไปด้วย นางแหงนหน้าเพื่อให้น้ำตาไหลย้อนกลับไป แล้วค่อยก้มลงลูบศีรษะที่เต็มไปด้วยเส้นผมดำขลับของเขาไปมา พร้อมกับหัวเราะเบาๆ ร้องไห้อย่างนี้ ไม่ยินดีที่เจอพี่สาวคนนี้หรือ เย่ฉินพยักหน้า แล้วก็ส่ายหน้ารัวๆ เขาเงยหน้าขึ้นมา พูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นว่า พี่ทำไมถึงผอมขนาดนี้ ไม่เจอกันแค่เดือนเดียว เขาแทบจำนางไม่ได้ เหมยหลินดึงตัวเขาให้มานั่งข้างๆ ล้วงผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาให้เด็กหนุ่ม ยิ้มน้อยๆพลางเอ่ยว่า เย่ฉิน ท่านอ๋องดีกับเจ้าหรือไม่ ลาลีโถหลังจงบอกว่าหนอนจักรพรรดิสามารถสร้างลมปราณได้ แต่ก็กินพลังชีวิตของคนเป็นอาหาร ถึงนางจะเป็นคนที่มีหนอนจักรพรรดิอยู่ในตัวทั้งที่ยังไม่ตาย แต่ก็ไม่อาจทนกับความต้องการสูบพลังชีวิตของหนอนจักรพรรดิได้ เขาไม่อาจหาวิธีแก้พิษหนอนจักรพรรดิ ดังนั้นตั้งแต่ครั้งแรกที่พบนาง จึงได้ทำนายว่านางจะต้องตายในไม่ช้า นางคิดว่าไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้เย่ฉินรู้จะดีกว่า ไม่อย่างนั้นเขาต้องร้องไห้ไม่หยุดแน่ เย่ฉินเป็นคนที่จิตใจซื่อบริสุทธิ์ จึงถูกดึงความสนใจไปเรื่องอื่นได้ง่าย เขาพยักหน้ารับ ประกายตาเจิดจ้าด้วยความเคารพยกย่อง ก่อนจะหม่นแสงลง พี่สาว เขาเรียกนางเพียงเท่านั้น ไม่มีคำพูดใดต่อ เหมยหลินรับคำเบาๆ สังเกตเห็นว่าแขนเสื้อเขาขาดเป็นรู น่าจะขาดตอนที่ถูกลากตัวไปแน่ นางเดินไปหยิบเข็มกับด้ายจากห่อสัมภาระ มาซ่อมแซมแขนเสื้อให้เรียบร้อย เย่ฉินจ้องเส้นผมที่ดูหยาบกระด้าง เลยไปถึงใบหน้าที่สงบเยือกเย็น มุมปากที่ยกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มแล้ว ขอบตาพลันแสบร้อนขึ้นมาทันที เขารีบหันหน้าไปอีกทาง ใช้แขนเสื้อเช็ดเร็วๆสองครั้ง แล้วค่อยเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่แท้แล้ว ทันทีที่มู่หลงจิงเหอมาถึงเมืองหลวง ก็รับราชโองการเป็นผู้นำกองทัพประจำชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ หรือที่เรียกว่ากองทัพซีหนาน ไปทำศึกกับศัตรูที่ประชิดชายแดน ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญมาก จำต้องเลื่อนกำหนดการเข้าพิธีวิวาห์กับมู่เย่ลั่วเหมยออกไปอีกครั้ง สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนใต้หล้านั้นก็คือ หลังจากมู่หลงจิงเหอถึงเมืองชิงแล้ว ไม่เพียงกุมอำนาจกองทัพซีหนานได้เท่านั้น แม้แต่กองทัพฉางที่หยางเจ๋อซิงเป็นแม่ทัพบัญชาการ ก็ยังอยู่ในการควบคุมของเขา กองทัพฉางไม่ยอมให้คนนอกนำกองทัพมาตั้งแต่ในอดีต แม้ครั้งนี้จะได้รับหน้าที่สำคัญ ก็ยังไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ไม่ยอมร่วมมือกับกองทัพซีหนาน เหมือนแม่น้ำที่แบ่งสายกันอย่างชัดเจน การทำศึกจึงล่าช้า ไม่ประสบความสำเร็จ ทว่ามู่หลงจิงเหอไม่เพียงควบคุมกองทัพฉางได้ แต่ยังทำให้กองทัพทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่งเดียว สั่งการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขายังเตรียมการมาล่วงหน้า เมื่อทำศึกกับศัตรู จึงพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นต่อ สร้างความฮึกเหิมให้กับกองทัพแคว้นเหยียน ส่วนกองทัพหนานเย่พ่ายแพ้แทบจะทุกครั้ง เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในกองทัพ เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน กองทัพหนานเย่ถอยร่นไปอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเฮยมา แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจต้านทานกองทัพแคว้นเหยียนที่บุกตะลุยอย่างดุดันได้ สุดท้ายราชาแห่งหนานเย่ตัดสินใจกระทำการขั้นเด็ดขาด ด้วยการส่งนักพรตแห่งราชสำนัก ผู้มีวิชาไสยเวท วางค่ายกลมนุษย์หนอนยาสั่ง เพื่อให้ตายไปพร้อมกับศัตรู มนุษย์หนอนยาสั่ง ล้อมกองทัพแคว้นเหยียนเอาไว้ได้ มู่หลงจิงเหอนำหน่วยพยัคฆ์เหินสิบเจ็ดนาย บุกตะลุยค่ายกล มู่เย่ลั่วเหมยแอบตามไปด้วย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น รู้เพียงว่ามู่เย่ลั่วเหมยได้เอาตัวบังมู่หลงจิงเหอ ทำให้เขาไม่ถูกหนอนยาสั่ง เขาจึงทำลายค่ายกลที่ร้ายกาจนี้ได้ในที่สุด แม้ซือกุยจะรู้วิชาแก้พิษหนอนยาสั่งอยู่บ้าง แต่ไม่อาจแก้ไขหนอนยาสั่งชนิดนี้ได้ รู้เพียงว่าหนอนชนิดนี้จะกินเลือดเนื้อของมนุษย์เป็นอาหาร ถ้าไม่ควบคุมเอาไว้ พวกมันจะกัดกินเนื้อตัวของเหยื่อจนเหลือแต่ซาก มู่หลงจิงเหอทำอะไรไม่ได้ นอกจากใช้กำลังภายในผนึกน้ำเป็นน้ำแข็ง แช่ร่างมู่เย่ลั่วเหมยเอาไว้ เป็นการผนึกหนอนยาสั่งในตัวของนางไปด้วย เขาเสาะหาคนที่จะแก้พิษหนอนยาสั่งไปพร้อมๆกับนำทัพบุกตะลุย ไปถึงเมืองหลวงแคว้นหนานเย่ เขารู้จักชัยภูมิของหนานเย่เป็นอย่างดี อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังส่งคนแฝงตัวอยู่ในแคว้น จึงทำให้การบุกโจมตีเป็นไปอย่างง่ายดาย แต่ถึงเขาจะจับตัวราชาหนานเย่และนักพรตแห่งราชสำนักมาได้ ก็ไม่อาจช่วยมู่เย่ลั่วเหมย เพราะค่ายกลมนุษย์หนอนยาสั่งสำหรับชาวหนานเย่แล้วนั้น เป็นค่ายกลที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ ที่มีแต่คนใช้ ไม่มีคนแก้ แม้จะเป็นชาวหนานเย่ก็ตาม ถ้าไม่คับขันจริงๆ ก็จะไม่ใช้ค่ายกลนี้เป็นอันขาด ในขณะที่ทุกคนสิ้นหวังอยู่นั้น มีคนประหลาดคนหนึ่งบอกว่าสามารถแก้พิษหนอนยาสั่งชนิดนี้ได้ แต่ว่าต้องใช้ร่างของคนที่มีหนอนจักรพรรดิในตัวมาเป็นตัวนำ ดังนั้นมู่หลงจิงเหอจึงพาตัวมู่เย่ลั่วเหมยกลับเมืองหลวงด้วยตัวเอง ทิ้งให้ชิงเหยียนจัดการความเรียบร้อยที่หนานเย่ต่อ ระหว่างที่เย่ฉินเล่าเรื่องมาถึงตรงนี้ เหมยหลินเย็บแขนเสื้อเสร็จพอดี นางลูบฝีเข็มที่ไม่ค่อยเรียบนัก พูดกลัวหัวเราะ ดังนั้นมู่หลงอ๋อง ถึงได้รีบร้อนไปหาข้า เย่ฉินอืมเพียงคำเดียว มองแขนเสื้อที่เย็บดีแล้วคลี่ยิ้มซื่อๆ ใบหน้าของเขายังมีคราบน้ำตา ดังนั้นจึงให้ความรู้สึกน่าสงสาร เหมยหลินลูบศีรษะเขาอย่างอ่อนโยน พูดเบาๆว่า เย่ฉิน ต่อไปเจ้าติดตามมู่หลงอ๋องให้ดี อย่าทำให้เขาโมโห รู้หรือไม่ นางดูออกว่ามู่หลงจิงเหอให้ความเอ็นดูเย่ฉินมาก แม้ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด แต่สำหรับเย่ฉินที่ไม่มีใครให้พึ่งพิง การที่เขาติดตามมู่หลงจิงเหอย่อมเป็นเรื่องดี เย่ฉินพยักหน้ารับ ขอบตาแดงก่ำขึ้นอีกครั้ง พี่สาว พี่ พี่ เขาอยากถามว่าทำไมนางถึงหนีไปอยู่ในที่ที่มู่หลงจิงเหอหาตัวพบ แต่พอคิดถึงความร้ายกาจของบริวารที่รับใช้มู่หลงจิงเหอทั้งหลาย แม้แต่ชัยภูมิที่สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับคนนอก ไม่มีใครรู้รายละเอียดมาก่อนของแคว้นหนานเย่ พวกเขาก็ยังสืบเสาะมาได้ นับประสาอะไรกับการตามหาคน ดังนั้นจึงไม่พูดสิ่งใด เหมยหลินถามยิ้มยิ้ม เป็นเรื่องที่ถึงแก่ชีวิตหรือ เจ้าถึงไม่อยากเจอข้าขนาดนี้ จากปฏิกิริยาที่เย่ฉินแสดงออกนั้นทำให้นางอดคิดไม่ได้ หัวใจที่เย็นเฉียบอยู่แล้ว ยิ่งเย็นชามากขึ้น เหมือนมีน้ำแข็งฉาบอีกชั้น เย่ฉินนิ่งขึงไปเล็กน้อยก่อนส่ายหน้า แต่แววตากลับหวาดหวั่น ท่าน ท่านอ๋องบอกว่าไม่ แต่ว่า แต่ว่า สภาพของแม่ทัพมู่เย่น่ากลัวมาก เขาพูดถึงตรงนี้ก็ตัวสั่นขึ้นมาคราหนึ่ง ริมฝีปากของเหมยหลินขยับเล็กน้อย แต่มิได้พูดสิ่งใด หันไปมองนอกหน้าต่าง ห้องพักที่นางอยู่ในตอนนี้อยู่ติดสระน้ำ เมื่อมองผ่านหน้าต่าง ก็เห็นตำหนักจันเย่ที่มู่หลงจิงเหอใช้ฟังงิ้วหลังนั้นได้อย่างชัดเจน ชั้นสามของตำหนักจันเย่ในยามนี้มีคนยืนอยู่ คล้ายกำลังมองทิวทัศน์รอบๆสระน้ำเหมยหลินหลุบตา ยื่นตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เพื่อดึงหน้าต่างปิดเข้าหากัน มู่หลงจิงเหอคิดจะปล่อยเหมยหลินไปจริงๆ เขารู้ว่าระหว่างนางและเขานั้นเป็นไปไม่ได้ ถึงจะไม่เต็มใจเพียงใด สุดท้ายเขาก็ยอมปล่อยมือ แต่คาดไม่ถึงว่ามีเรื่องหนอนจักรพรรดิเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ตอนที่คนผู้นั้นบอกว่าต้องใช้หนอนจักรพรรดิ ความคิดแวบแรกของเขาก็คือ ถ้าเขาต้องเลือกระหว่างมู่เย่ลั่วเหมยและเหมยหลิน เขาจะเลือกใคร คำตอบย่อมชัดเจนอยู่แล้ว ความคิดที่จะเอาชีวิตใครคนใดคนหนึ่ง สร้างความตื่นตระหนกจนเหงื่อออกเต็มแผ่นหลัง ได้แต่ตำหนิตัวเองว่าเสียสติไปแล้ว แต่ยังดีที่คนผู้นั้นบอกว่าใช้ร่างนางเป็นตัวนำ จะไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต เขาสั่งให้คนไปตามหาเหมยหลิน ส่วนตัวเองพามู่เย่ลั่วเหมย และคนประหลาดผู้นั้นกลับเมืองหลวง เพิ่งมาถึงเมืองเศร้าจริง ก็ได้รับเบาะแสของเหมยหลิน เขาขี่ม้าไปหมู่บ้านเหล่าอัวจื่อโดยไม่หยุดพัก ไม่กล้าทำความเข้าใจว่าความร้อนรนในใจของเขาตอนนั้น เป็นเพราะอยากพบเหมยหลิน หรือเป็นเพราะห่วงความปลอดภัยของมู่เย่ลั่วเหมยกันแน่ เมื่อเข้ามาถึงหมู่บ้านที่คุ้นเคย เห็นหญิงสาวที่เดินยิ้มแย้มมาต้อนรับเขา ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความมีเหตุผลใดๆ ก็หายไปจากสมอง เขาอยากกอดร่างที่ผอมจนจำแทบไม่ได้ของนางเอาไว้แนบอก จะไม่ปล่อยไปไหนอีก พูดไปแล้วก็น่าขัน เขาอดทนอดกลั้น วางแผนการนานหลายปี บัดนี้ได้อำนาจทางการทหารมาครองอีกครั้ง และยังได้ป้ายคำสั่งควบคุมกองทัพฉาง รวมไปถึงลูกหลานของทหารในกองทัพเดิม ที่ถูกแยกไปอยู่ในหน่วยต่างๆ มาอยู่ใต้อานัตของตนเอง เขาบุกยึดแคว้นหนานเย่ได้แล้ว ถือว่าเป็นความสำเร็จที่งดงาม แต่ในเวลาเช่นนี้ เขากลับนอนหลับได้อย่างสบายใจ ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าเขา หลับสบายได้เฉพาะตอนที่อยู่ข้างกายของนางเท่านั้น เป็นการเสียสีที่ร้ายกาจของชีวิตเหลือเกิน เพียงแต่การใหญ่ใกล้สำเร็จ ไม่ว่าอย่างไรจำต้องมุ่งหน้าต่อ ไม่มีทางให้ถอยหลัง มู่หลงจิงเหอมองเย่ฉินที่ทำตัวเหมือนเด็กนั่งออดอ้อนอยู่ข้างกายของนาง เห็นนางก้มลงซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เขา มองร่างผายผอมบางที่ชะโงกมาปิดหน้าต่าง เมื่อรับรู้ได้ถึงสายตาที่มองไป มือที่จับกรอบหน้าต่างถึงกับกำเข้าหากันแน่น สุดท้ายแล้วก็มิได้ทำสิ่งใด เหมยหลินไม่ได้กินยาถอนพิษ ลาลีโถหลังจงเคยเตือนไว้ว่า ยาถอนพิษสำหรับคนที่มีหนอนจักรพรรดิอยู่ในตัวนั้น เสมือนยันเร่งความตาย ที่นางเอ่ยปากขอยาถอนพิษกับเขา ข้อแรกก็แค่อยากลองขอดู ข้อที่สองเป็นการแสดงให้เขาเห็นว่านางไม่ใช่นักรบเดนตายของเขาอีกต่อไป ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งนางอาจกินยาถอนพิษนี้ก็ได้ วันรุ่งขึ้นของการมาถึงตำหนักอ๋อง นางเห็นคนประหลาดที่เย่ฉินพูดถึง ทันทีที่เห็นหน้าอีกฝ่าย เหมยหลินได้แต่ยืนมองอย่างตกตะลึง โลกนี้ช่างมหัศจรรย์นัก มหัศจรรย์อย่างที่นางไม่คิดไม่ฝัน คนประหลาดคนนั้น หน้าตาเหมือนคนที่นางเห็นอยู่ในโลงศพป่าหินไม่ผิดเพี้ยน ข้าคืออู คนผู้นั้นแนะนำตัวเองด้วยน้ำเสียงที่ฟังไม่ชัดเจนนัก เขาเป็นคนที่ดูดีอย่างมาก แม้จะสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบซอมซ่อ พูดจาด้วยคำพูดที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่เขาก็ยังเป็นคนที่หล่อเหลาที่สุด เท่าที่เหมยหลินเคยพบเจอมา อูเล่าว่าผู้คนของเขาต่างเรียกเขาว่าจอมเวท แต่คนของเขาไม่ใช่ชาวหนานเย่และไม่ใช่ชนชาติใดในปัจจุบันนี้ เขาเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว เห็นว่าเหมยหลินฟังไม่เข้าใจ ก็ยิ่งพูดน้อยลงไปอีก มีแต่เวลาจำเป็นจึงจะพูดซ้ำสองสามครั้งอย่างตั้งใจ เพื่อให้เหมยหลินเข้าใจได้มากขึ้น เมื่อเห็นเหมยหลินจ้องมองเขม็ง อูมิได้สนใจกับท่าทีที่ดูไร้มารยาทของนาง เวลาที่เขายิ้ม ดวงตาอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความชาญฉลาดคู่นั้น จะสงบเยือกเย็น จนทำให้ผู้พบเห็นสงบจิตใจตามไปด้วย เขาตั้งใจฟังเวลาที่เหมยหลินพูด จากนั้นก็ยื่นมือมาที่ลำคอของนาง คลำไปมาอยู่ระหว่างปลายคางและลูกกระเดือก เหมยหลินตะลึงงัน ก่อนรู้สึกเหมือนมีพลังงานอบอุ่นซึมเข้าใต้ผิวหนังห่อหุ้มลำคอของนางเอาไว้ จากนั้นเพียงครู่เดียว พลังงานที่ว่านั้นก็ย้อนกลับออกไปราวกับเป็นสายน้ำ อูคลายมือออก หงายฝ่ามือขึ้น ฝ่ามือที่แต่เดิมเป็นสีขาวราวกับหยก มีไอดำคล้ายน้ำหมึกฉาบอยู่ชั้นหนึ่ง เหมยหลินลูบลำคอที่รู้สึกสบายขึ้นมาแทบจะทันที มองมือของเขาอย่างงุนงง จนกระทั่งเขาดึงมือกลับ นางจึงค่อยตั้งสติได้ ท่าน เสียงใสกังวานที่ไม่ได้ยินมานาน ทำให้เหมยหลินนิ่งขึงไปอีกครั้ง นางยังตั้งตัวไม่ติด รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนฝัน อูยิ้มน้อยๆ หยิบผ้าเช็ดหน้าที่ตัดเย็บจากผ้าเนื้อหยาบมาเช็ดฝ่ามือจนสะอาด ทำท่าบอกให้เหมยหลินตามเขามา แล้วหมุนตัวประสานสองมือไพล่หลัง เดินจากไป เหมยหลินลูบต้นคออีกครั้งอย่างสับสน หัวใจของนางเต้นแรงขึ้น รู้สึกว่าหนทางข้างหน้าที่ดูมืดมน มีแสงสว่างส่งเข้ามาลำหนึ่ง นางเดินตามหลังอู จนกระทั่งมาพบกับมู่เย่ลั่วเหมยในห้องเก็บน้ำแข็งของตำหนักอ๋อง ความหนาวเย็นที่เกิดจากห้องเก็บน้ำแข็งมิได้ทำให้นางเกิดความรู้สึกใดๆ แต่เมื่อเห็นสภาพของมู่เย่ลั่วเหมยที่ถูกผนึกอยู่ในนั้น นางกลับขนลุกขนชัน เบือนหน้าหนีอย่างรวดเร็ว นางบังคับให้ตัวเองมองไปทางอู ความหนาวเยือกที่เกิดขึ้นทั่วทั้งตัวจึงคลายลงทีละน้อย แม้ร่างของมู่เย่ลั่วเหมยจะมีผ้าเหนือบางคลุมอยู่อีกชั้นก็จริง แต่ก็ยังสามารถมองเห็นเรือนร่างที่อ่อนแอนไปจนถึงจุดดำที่เกิดขึ้นหยุบหยับอยู่ตามตัวได้เป็นอย่างดี มีจุดดำขึ้นเต็มตัว ไม่เว้นแม้แต่ใบหน้า เหมยหลินไม่กล้าคิดต่อ ได้แต่จ้องใบหน้าที่หล่อเหลาของอูเขม็ง จนกระทั่งความหวาดหวั่นและหวาดกลัวที่เกิดขึ้นจากภาพที่เห็นเมื่อครู่จางหาย นางค่อยสังเกตเห็นมู่หลงจิงเหอ เขายืนอยู่ด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นางกลืนคำพูดที่อยากพูดกับอูลงไป ก้มหน้ามองพื้น ทำราวกับไม่เห็นอะไร ท่าทางของอูเหมือนไม่รับรู้ถึงการมาของมู่หลงจิงเหอ หรือเขาอาจรู้แต่แรกว่ามู่หลงจิงเหอเดินตามอยู่ข้างหลัง ดังนั้นจึงไม่มีท่าทีใดๆ ยังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เนิบช้า หนอนโลหิตกลัวหนอนจักรพรรดิ ดังนั้นขอแค่ละลายน้ำแข็งในขณะที่มีหนอนจักรพรรดิอยู่ด้วย แม่นางผู้นี้จึงจะไม่ถูกมันกัดกินเลือดเนื้อ แต่การเรียกหนอนออกจากตัวนางให้หมดจด จำเป็นต้องใช้เวลา ไม่ใช่แค่วันสองวันจะทำสำเร็จ เมื่อได้ยินว่าเป็นตัวล่อหนอนยาสั่งออกมา เหมยหลินก็ถึงกับใจสั่น แค่คิดว่าตัวเองจะมีสภาพเหมือนมู่เย่ลั่วเหมย ใบหน้าของนางก็ไร้สีเลือดแทบจะทันที มือข้างหนึ่งยื่นมาโอบเอวแล้วดึงตัวนางมากอด เหมยหลินนิ่วหน้าคิดจะขัดขืน แต่อูเอ่ยปากพูดต่อ เหมยหลินจำต้องนิ่งเฉยเพื่อฟังคำพูดเขาอย่างตั้งใจ แม้นางจะไม่คิดมาก แต่จำต้องยอมรับว่าไออุ่นจากอ้อมกอด รวมไปถึงลำแขนที่โอบเอวนางไว้นั้น ดึงความสนใจของนางให้ออกจากความคิดที่น่าสะพรึงกลัวได้ ตัวเจ้ามีกลิ่นอายของหนอนจักรพรรดิ มีผลดีต่อการสะกดหนอนโลหิต ในขณะที่ละลายน้ำแข็ง ตอนแรกเหมยหลินคิดว่าอูพูดด้วย จนกระทั่งเห็นสายตาที่มองเลยไปด้านหลังของตนเองแล้ว ค่อยนึกขึ้นได้ว่าที่แท้เขาพูดกับมู่หลงจิงเหอ แล้วบนตัวของมู่หลงจิงเหอ มีกลิ่นอายของหนอนจักรพรรดิได้อย่างไร เหมยหลินย่นหัวคิ้วเข้าหากัน แววตาของนางกังวลโดยที่นางไม่รู้ตัว สถานที่ทำการละลายน้ำแข็ง ก็คือบ่อมรกตในตำหนักอ๋อง บ่อมรกตแห่งนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ ตั้งในสวนหลงฉุยบนไหล่เขาของภูเขาฝูซัน มีไอน้ำสีขาวลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ดอกไม้ที่อยู่รอบๆบานสะพรั่งประดุจแดนสวรรค์ ยามที่เหมยหลินเห็นดอกไม้บานในฤดูที่ไม่ควรจะบาน ก็นิ่งตะลึง ก่อนจะคลี่ยิ้มอย่างช้าๆ มู่หลงจิงเหอวางมู่เย่ลั่วเหมยบนเก้าอี้ที่นอนเอนได้ข้างบ่อน้ำ เมื่อลุกขึ้นยืนจึงเห็นภาพนี้เข้าพอดี ความปวดใจเกิดขึ้นพร้อมๆกับความโมโห ที่ตนเองไม่ได้คิดจะพานางมาที่แห่งนี้ให้เร็วกว่านี้ อย่างนี้ก็ถือว่าได้เห็นดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิของจิงเป่ยแล้วสินะ เหมยหลินคิดอย่างสบายใจ เมื่อสบายใจแล้วสมองก็แจ่มใส นางสบสายตากับมู่หลงจิงเหอ พูดยิ้มยิ้มว่า ที่แห่งนี้ดีเหลือเกิน นี่เป็นครั้งแรกที่เหมยหลินยอมพูดกับมู่หลงจิงเหอ หลังจากแยกกันที่หมู่บ้านเหล่าอัวจือ สร้างความประหลาดใจให้กับมู่หลงจิงเหอไม่น้อย หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความยินดี แต่ก็กระวนกระวาย โดยไม่ทราบสาเหตุ แววตาที่แข็งกร้าวอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด นึกถึงเสียงกระซิบข้างหู อีกทั้งเสียงร้องเพลงที่แหบแห้ง แต่เต็มไปด้วยความร่าเริงของนาง สิ่งเหล่านี้เหมือนผ่านมานานแสนนาน นานเสียจนเขาแทบลืม เสียงที่เคยปลอบประโลมและให้กำลังใจ ระหว่างที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก เป็นคำปลอบโยนให้เขาออกจากความหวาดกลัวไร้ทิศทาง เป็นเสียงที่ให้ความหวังในการก้าวเดินต่อ ถ้าเจ้าชอบ ต่อไป เขาต่อบทสนทนาในทันที แต่พูดยังไม่ทันจบก็ถูกขัดจังหวะ มู่หลงอ๋อง แม้จะบอกว่าการได้ช่วยพระชายาอ๋องในอนาคตนั้น จะเป็นเกียรติอย่างสูงสุดของหญิงชาวบ้านอย่างหม่อมฉัน แต่หม่อมฉันก็มีสิ่งให้กังวลอยู่ ถ้าไม่คุยให้ชัดเจน เกรงว่าหม่อมฉันจะไม่อาจช่วยท่านอ๋อง และพระชายาได้เต็มที่เหมยหลินหลุบตา ท่าทางของนางเต็มไปด้วยความเคารพนอบน้อม แม้ตัดสินใจว่าจะตัดขาดทุกสิ่ง แต่เมื่อพูดถึงคำว่าพระชายา นางก็ยังรู้สึกถึงความขมปร่าที่ติดอยู่ปลายลิ้น สีหน้าของมู่หลงจิงเหอแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย สรรพนามที่นางใช้ รวมทั้งที่เรียกเขาว่าท่านอ๋องและพระชายานั้น ฟังแล้วบาดหูชอบกล ที่น่าขบขันไปมากกว่านั้นก็คือ น้ำเสียงของนางมิได้ประชดประชัน แต่เต็มไปด้วยความนอบน้อม จะให้เขาระเบิดโทสะก็ยังหาข้ออ้างไม่ได้ อยากจะพูดอะไรก็พูดมา ไม่ต้องพูดวกไปวนมา เสียเวลา เขาสะกดความไม่พอใจเอาไว้ น้ำเสียงและแววตาแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ